สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง I am KANING Channel นะคะ ค่ะวันนี้นะคะนิ้งก็มีเทคนิคดีๆนะคะ ที่จะทำให้เพื่อนเนี่ยมีความสุขสงบสุขมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญปัญหาต่างๆ หรือว่าจะมีความเครียดอะไรก็ตามนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีผ่อนคลาย คลายเครียดสงบสุข มีสติสมาธิอยู่กับปัจจุบันนะคะ มีทั้งหมด ห้า วิธีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามีวิธีอะไรกันบ้าง เผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ แต่ว่านี่ขอบอกก่อนเลยว่ามันก็ต้องเลือกปฏิบัติเอาเนาะ อันไหนที่ทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะคะ แต่ว่าสิ่งที่นิ้งนำมาเนี่ยมันอาจจะดูติ๊งตองติ๊งตองหน่อยเนาะ แต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบซีเรียสมากอะ มันเป็นอะไรที่ทำให้เราสบายใจผ่อนคลายได้ก็ทำไปก่อนเลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่านิ้งจะแนะนำอะไร อ้ออ้ออ้อแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งติดตามนิ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิ้งทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะค่ะ ก็วิธีที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือการยิ้มนะคะ ฝึกยิ้มนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะคะ เราก็ยิ้มไว้ก่อน อ่า มันเป็นเทคนิคที่ว่าความเครียดอยู่ในใจ แต่ว่าใบหน้าเนี่ยยังแสดงออกว่ายิ้มนะคะ <laughs> ก็เหมือนฝืนใจตัวเองเนาะ แต่วิธีนี้ก็ทำให้ผ่อนคลายระดับหนึ่งนะ ไม่เครียดแบบลึกลงไปเลยจริงๆอะวิธีที่เราจะทำได้ก็คือยิ้มหน้ากระจกกับตัวเองนะคะ มันก็จะดูตลกตลกหน่อย แต่ว่ามันก็ทำได้แล้วก็ได้ผลนะ นิ้งเคยทำนะทุกคน <laughs> ที่นิ้งเอามาแนะนำเพราะว่านิ้งเคยทำ เพราะว่าถ้าเครียดแล้วเนี่ย เครียดมากๆแล้วเนี่ย เราจะคิดอะไรไม่ออกเลย อย่างเช่นทำงานนะ ทำงานวิจัยอะ คือเป็นนักศึกษาแต่ก่อนอะ ก็คือแบบทำงานวิจัยแล้วก็แบบเครียดมากเลย ไม่รู้จะทำยังไง ก็แบบทำได้แค่ยืนยิ้มอยู่หน้ากระจกอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ค่อยค่อยคิดหาทางใหม่นะ ก็ไปปรับใช้กันได้นะคะ ข้อนี้น่าจะใช้ได้สำหรับคนแล้วก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือการฝึกสมาธินะคะ อ่า แน่นอนว่าหลายๆคนก็เคยได้ยินนะคะว่าเวลาทำสมาธิเนี่ยมันจะมาทำให้มีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะ ก็ ทำสมาธิก็ง่ายๆเลยพุทหนอพองหนอพุทหนอพองหนอยุบหนอพองหนอนะคะท่องไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็นั่งสมาธิไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่ไหนก็ตามเราก็นั่งสมาธิได้อาจจะไม่ต้องเต็มรูปแบบก็คือการนั่งขัดสมาธิอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรานั่งเฉยๆแล้วก็ยุบหนอพองหนอในใจมันก็เรียกว่าการทำสมาธิเหมือนกันนะคะอยู่ที่ใจอันนี้ก็คือก็จะทำให้เราอารมณ์เย็นขึ้นแล้วก็ ผ่อนคลายขึ้นนะไม่เครียดเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็มันก็จะทำให้มีสติแล้วก็ทำให้คิดงานออกทำงานได้อย่างคล่องปรือนะคะผ่อนคลายได้ในระดับหนึ่งนะ อันนี้ข้อที่สองนะคะจบไป ค่ะสำหรับข้อที่สามนะคะนั่นก็คือการทำทีละเรื่องนะคะการทำทีละเรื่องหมายถึงอะไรสมมุติว่าเรามีงานที่เยอะแยะมากมายที่เราต้องทำมากๆเลยที่เราต้องทำเลยแต่ว่า ก่อนอื่นเลยคือจัดการกับความรู้สึกของตัวเองก่อนว่าอันไหนมันสำคัญที่สุดเราต้องทำก่อนอันไหนสำคัญรองลงมาแล้วก็ค่อยๆทำไปทีละอย่างให้มันเสร็จทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องเนาะนี่แหละเขาเรียกว่าการมีสติแล้วก็ทำงานทีละเรื่องมันจะทำให้เราเนี่ย ไม่เร่งกับตัวเองอ่ะแล้วก็ไม่กดดันตัวเองทำให้ไม่เครียดเพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่ก็คือการทำงานทีละเรื่องวนไป ค่ะข้อที่สี่นะคะนั่นก็คือการออกไปเที่ยวนะคะ ข้อนี้เนี่ยก็ง่ายสำหรับ คิดว่าง่ายสำหรับทุกคนเลยแหละว่าเพราะว่าเวลาเราเครียดมากๆใช่ไหมแล้วเราอยู่กับที่อยู่แต่ที่เดิมเราก็จะเครียดเพิ่มมากขึ้นเพราะงั้นเราออกไปเที่ยวหรือว่าอ่ะเราไม่ออกไปเที่ยวก็ได้เราช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้แค่ดูของในโทรศัพท์อ่ะก็ หายเครียดแล้วอ่ะมันคือการช้อปปิ้งอ่ะแกก็ใครเป็นเหมือนเราบ้างเวลาเราเครียดๆก็คือแบบเออไปดู Shopee ดีกว่า ดูอะไรดีนะมันก็หายเครียดแหละเออก็ก็ทำให้หายเครียดหายกังวลไประดับหนึ่งอ่ะอันนี้ก็คือวิธีที่ ที่ดีเหมือนกันนะ ก็ไม่ไม่ไม่ต้องซื้อก็ได้นะถ้าเกิดใครไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องซื้อก็แค่เก็บไว้เอออันนี้ถูกใจอันนี้ถูกใจอะไรเงี้ยเออแล้วก็ลบลบลบทิ้งไปเดี๋ยวเขาเดี๋ยวแม่ค้าเขา <laughs> โกรธ <laughs> ก็ลบลบออกลบออกเรากดแล้วเราก็ลบออกเพราะว่าถ้าเรายังไม่สั่งแล้วไปกดค้างไว้เนี่ยก็สงสารแม่ค้าเขาอุตส่าห์แบบ ขายของอะทำไมเรากด save อย่างเดียวเลย <laughs> ใช่ไหมก็นี่แหละวิธีที่สี่นะคะ ค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะนั่นก็คือการปล่อยวางนะคะข้อนี้สำคัญเพราะว่าการปล่อยวางเนี่ยมันเริ่มจากจิตใจเนาะ เริ่มจากที่ใจเลยอะว่าเอออันนี้ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ช่างมันเถอะอะไรเงี้ย ก็คือการปล่อยวางแล้วก็ถ้าเกิดมันแก้ปัญหาไม่ได้จริงๆก็หาคนช่วยแล้วก็ ปล่อยมันไป ถ้าเกิดเราก็พยายามทำให้เต็มที่อะอะไรที่มันทำได้เต็มที่แล้ว แล้วเราพยายามแล้วก็ไม่ต้องไปเสียใจกับมันเนาะ ก็เต็มที่สำหรับทุกๆคน อันนี้ก็คือการฝึกจิตใจข้อนี้รู้สึกจะยากนะ เพราะว่าบางทีเราไม่สามารถปล่อยวางได้อะอะไรเงี้ย หรือว่าเราสามารถมองโลกในแง่บวกก่อนก็ได้ ว่าอย่างเช่น ไม่ใช่ทุ่งลาเวนเดอร์นะพี่เกก็คืออย่างเช่นว่า อืม สมมติว่า เนี่ย เวลามัน fix ทำงานถึงแค่ตรงนี้แล้ว แต่ว่ายังเหลืออีกเยอะเลย ไม่เสร็จสักทีอะไรเงี้ย เราก็ เครียดใช่ไหม ก็ ก็ทำอะไรไปก่อนก็ได้ หางานหาอะไรอย่างอื่นทำไปก่อนก็ได้ ฟังเพลงอะไรเงี้ย ก็ทำไปก่อน แล้วก็ ค่อยมาเร่งทีหลังเมื่อเราสบายใจ เราจะรู้สึกว่ามันเออทำได้ดีมากขึ้น เพราะว่าเราไม่เครียดกับมันไม่กดดันกับมันอะไรเงี้ย ก็น่าจะได้ ข้อนี้น่าจะเป็นวิธีที่ ยากแต่ว่าก็ทำได้ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า วิธีนะคะ ที่จะทำให้เราสงบสุขแล้วก็มีความสุขอยู่กับปัจจุบันนะจ๊ะ ก็มันก็มี หลายๆข้อที่มันก็อาจจะทำไม่ได้ <laughs> แล้วก็หลายๆข้อที่อาจจะทำได้เลยนะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆ แล้วก็ยิ้มให้กับตัวเองเยอะๆนะคะ ภูมิใจในตัวเองเยอะๆว่าเราเก่ง เราดี เราเยี่ยม อะไรอย่างนี้นะคะ ถึงแม้ว่าภายนอกคนอื่นเขาจะมองยังไงก็ช่างเขานะคะ แต่ว่าตัวเรารู้เราดีว่าเราเป็นยังไงนะคะ ก็สู้ๆ พยายาม สู้ๆ พยายาม สู้ๆ พยายาม นั่นแหละ คือเรา ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นิ้งด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนิ้งด้วย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ